สวัสดีค่ะมื้อนี้
สวัสดีครับผู้เบิ่ง
สาวอีสานผู้บ่าวหมอลำ มื้อนี้พามากินตำบักหุ่งโอ้ยบ่แม่น ข้าวปุ้นตำข้าวปุ้นใส่บักหุ่งไปนำกุ้งสดค่ะนี่
มีหอยนางรมพร้อม
ก็หอยนางรมเด้อจ้าเด้อมาเด้อค่ะไผอยากนำ นี่ค่ะ ข้าวปุ้น มื้อนี้ขออนุญาตบ่ใส่ช้อนเด้อค่ะสิใส่มือ ใส่ช้อนบ่ส่วงเด้อค่ะ คนอีสานต้องใส่มือเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้หมอลำมาเต็มยศเลยค่ะ แซ่บๆนำกัน กินผักนำค่ะ ผักมื้อนี้มีผักโม่งผักโม่งเด้อค่ะผักบุ้ง กะหล่ำ ผักชีลาว หลายผักค่ะมื้อนี้แซ่บๆนำกัน มาเด้อค่ะเด้อ ฝากขนมจีนร้านหมู่นำเด้อค่ะขนมจีนอบแห้งร้านน้องน้ำฝน อุดหนุนเพิ่นได้เด้อค่ะ Facebook พ่อเสาพวงเพชรค่ะ อุดหนุนเพิ่นได้เด้อค่ะ
อย่าลืมกดแชร์ครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ด้วยนะคะ แซ่บๆค่ะ มาเด้อค่ะมาแซ่บนำกัน แซ่บๆค่ะ มื้อนี้พาผู้บ่าวหมอลำมากินนำ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งกุ้ง จะแซ่บจะแซ่บ
เส้นเหนียวนุ่มดีนะคะ เส้นยาว คุณนะคะ แซ่บเลยค่ะ
ปลาแดกข้าวหอมหอมพี่น้อง แซ่บคัก
เบิ่งค่ะธรรมชาติบ่ธรรมชาติมีหนอนด้วยค่ะนี่ หนอนยังไตอยู่ แซ่บค่ะแซ่บ
หมอลำกับคนคือกันล่ะพี่น้องกินคือคนอีสานนี่ล่ะโลด
แซ่บค่ะลุยมือเลยเนาะ ใส่ช้อนมันกินบ่ส่วง
ช่วงโควิดพี่น้อง โควิด-19ไปไสก็บ่ได้งานก็บ่ได้เฮ็ด
กักโตค่ะช่วงกักโต
สิรำก็บ่ได้รำพี่น้องเอ้ย
หอยนางรมค่ะเห็นไหมคะ เห็นไหม หอยใหญ่มาก
อยากให้พี่น้องมากินนำกันเบิ่งเด้เนาะคือสิเป็นตาแซ่บอยู่เดะ
ขนมจีนเหนียวนุ่มมากเลยค่ะ ฝากนำเด้อจ้า อุดหนุนเพื่อนสาวนำจ้า ขนมจีนน้องน้ำฝน แซ่บของเพิ่นค่ะ ขนมจีนอบแห้ง อร่อย หมอลำช่วงกักโตกับสีหน้าไข่ๆแน่เนาะค่ะเนาะ
สีอ้วนๆบวมๆพี่น้องเอ้ย
แข่งกับสาวอีสานนี่ละค่ะ บวมแข่งกัน
โอ้โถพี่น้องเบิ่ง หอยนางรมเด้นี่
หอยใหญ่ค่ะหอยใหญ่
ใหญ่ครับใหญ่ดอก
กินนำกันค่ะ
โอ้แน่นอนครับ
หลายเลย หลายแห้ง
อยากให้พี่น้องมาชิมเบิ่งนำกันเด้เนาะ
อาจจะมีเสียงรบกวน <laughs> มาอีกแล้วเด้อค่ะ ลูกสาวเล่นอยู่ข้างนอก
สุดยอดพี่น้องสุดยอดตำบักหุ่ง ซั่วใส่ข้าวปุ้นบาดนี้ มีกุ้งพร้อม
แซ่บค่ะ
หมอลำผู้ใดลำใส่ข้อยผู้แรกนั่น คันเหม็นก็อดดมเอาเด้อพี่น้อง
หมอลำไปหงายบ่ ผักโม่งค่ะ ไปหาเห็ดก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยเห็ดบ่มี
มันบ่เหม็นหยังดอกเหม็นปลาแดกนี่พี่น้องติดสุดอยู่นี่
ผักชีลาวค่ะผักชีลาว
กินบ่ต้องพันพี่น้องนี่กินให้มันแซ่บบ่ต้องพัน
แซ่บเนาะ
ตักคำใหญ่ๆ นี่วิธีเขากินพี่น้องเบิ่งเอานี่ ซดแล้วก็ยำเบิดต้นมันโลด ติดตามคลิปหน้าพี่น้องเดี๋ยวหมอลำสิใส่ชุดหมอลำพาไปหาปลาอยู่ทุ่ง
เอาซั่นบ่ ปลาสิบ่ตื่นบ่ล่ะ
สาวอีสานก็ใส่ผ้าสรงพี่น้องเอ้ยบัด
มันแม่นบ่ล่ะหือ แซ่บ กุ้งค่ะกุ้งเด้งมาก ตัวไม่ใหญ่ ได้ใส่นี่มากค่ะใส่ใหญ่บ่มี
แซ่บๆพี่น้องแซ่บ
หอมค่ะ
กินหยังต้องกินให้มันแซ่บๆพี่น้อง
อร่อย
นี่เบิ่งกุ้ง เพิ่นแม่มันหยังคือกินเป็นตาแซ่บแท้เนาะพี่น้องเนาะ
นั่นเจ้าค่ะยั่วๆ
มันบ่ย้านเหี่ยใส่ชุดหมอลำมันบ่จัก กินเป็นตาแซ่บกะด้อ พี่น้องคือสิน้ำลายแตกแล้วบ่จัก
หอยค่ะฮะ ปูดองสั่งมาเมื่อวานยังเหลือค่ะยังบ่ทันได้กินนี่ค่ะปูดองขนาดค้างคืนยังอร่อยนะคะนี่ โอ้ ว่านบอกไปว่ามี3มันบ่แม่น3เด้อค่ะมี4นี่ค่ะ กระดอง อร่อย เมื่อวานบ่าวหมอลำบ่ได้กินเด้อค่ะ กินสดๆบ่จิ้มกระแส อร่อย อร่อยมาก
กินวิธีบ้านๆน้ำจิ้มซีฟู้ดบ่ต้องครับเอาแม่งน้ำปลาแดกนี่หาดโลดแซ่บคือกัน
แม่น ปูเขาสด อันนี้บ่ได้มี เพิ่นบ่ได้จ้างรีวิวเจ้าค่ะอันนี้สั่งนำเพิ่นเทื่อแรกแซ่บอีหลีค่ะ แซ่บของเพิ่นอีหลีเนื้อปูเด้ง ไข่ปูหวานเนาะ
แซ่บแท้วะ
ไข่ปูหวานมาก ค้างคืนยิ่งอร่อย
โอ้ย มื้อหน้านะเบิ่งเด้อพี่น้องบ่าวหมอลำสิยั่ว ตำบักหุ่ง วิธีตำบักหุ่งให้มันแซ่บ เดี๋ยวสิยั่วให้เบิ่ง
แม่น บ่าวหมอลำตำบักหุ่งแซ่บๆแล้วค่ะ มีผักหลายๆค่ะ บักหุ่งต้องมีผัก ถ้าบ่กินผักบ่ครบเครื่อง
บ่ต้องพันพี่น้องบ่ต้องพันนี่กัดเบิดต้นนี่
อันนี้เพิ่นก็บ่ได้จ้างรีวิวเด้อค่ะเอามารีวิวให้หมู่ขนมจีนอบแห้ง เส้นเหนียวนุ่ม
แซ่บแซ่บพี่น้องคือข้าวปุ้นซาวบ้านเฮานี่ล่ะเมืองพิมูลเฮานี่ล่ะโลด
เส้นเหนียวนุ่มมาก
แซ่บคักแซ่บแน่
ให้แบบว่า บางเทื่อเนาะเฮาซื้อแบบว่าสดมา แบบที่อันนี้แล้วบางเทื่อเฮากินบ่เบิด เฮาไว้มันก็บ่แซ่บเด้ค่ะ อันนี้ยามใดก็ต้ม น้องตากแดดไปซื้ออันนี้สั่งมาไว้โลดค่ะบ่แพงค่ะ
โอ้ยพุ่นพี่น้องเบิ่งเบิ่ง
เข้าไป Facebook เพิ่น
บักหอยบักหอย
พ่อเสาพวงเพชรน่ะค่ะ Facebook เพิ่น ส่วน ปูม้านี่ จำเฟซพี่เพิ่นบ่ได้เดี๋ยวเพิ่นมาคอมเมนต์อยู่ค่ะ อร่อย ขนาดทำขึ้นได้นี่เนื้อยังเด้งหวาน
ฝากติดตามช่องนำเด้อครับพี่น้อง ฝากติดตามทาง Facebook นำครับหมอลำศักดาน้อยเลิศอีสาน ทาง Facebook ติดตามได้ครับ ผู้ใดเข้ามาชมมาเบิ่งแล้วครับกดแชร์ กดกระดิ่ง ติดตาม ทาง YouTube ครับพี่น้อง
กดไลค์กดแชร์นะคะ
เข้า Facebook พิมพ์หาเลยครับหมอลำศักดาน้อย
น้ำจิ้ม
ขึ้นเลยครับพี่น้อง บ่สิ่งจะซื้อเลยครับสิ่งเบิดตัว
บ่น้อย บ่น้อยจะซื้อ น้อยเบิดโตอ้าวบ่นึกว่าน้อยเบิดโต
ใหญ่เบิดซุหม้อง <laughs> ว่า มันบ่จักอิ่มเด้พี่น้องแนวนี้
ซิ มปูเบิ่งผู้บ่าวหมอลำ แซ่บ ปูมันแซ่บ ห่างขึ้นยังแซ่บ ชิมเบิ่ง
เดี๋ยวพี่น้องคันมัน อันแนวแปลกๆสิมากิน อ่างหน้าพี่น้องอีกเด้อ เบิ่งซะก่อนห่ามันหนูมันกบมันเขียด
มาเลยจ้ะเด้อ แซ่บๆนำกัน
มื้อหน้าสิอั่น ขัวหนูมาสู่กิน
อุ้ย
กับปูเนื้อก็แน่นๆเด้พี่น้อง
เนื้อแน่นหวานเนาะคำขึ้น แซ่บของเพิ่น สั่งกินเทื่อแรกบ่มีผิดหวังค่ะอร่อย ข้าวปุ้นร้านน้องน้ำฝนนี่ก็แซ่บ บอกมาบ่มีค่าจ้างรีวิวค่ะ อันนี้แซ่บอีหลีค่ะ
โอ้บ่ได้บรรยากาศอย่างหนึ่งพี่น้องเอ้ยคันมีหมอลำมาเด้อนางเด้ออยู่หน้านี่คือสิม่วนคักเนาะ
รอบหน้าเนาะ กินไปนำลำไปนำเนาะค่ะเนาะเอาบ่คะ ไผ เห็นนำคอมเมนต์มาได้เลยค่ะกดไลค์กดแชร์เยอะๆ กินไปนำลำไปนำ
กินพร้อมทั้งดอกทั้งดังโลดพี่น้องจับไมค์ เดี๋ยวมื้อหน้าไปหาปูหาปลาอยู่ทุ่งก็สิพาไปเด้อพี่น้องบัดนี้ บ่าวหมอลำคนอีสานคือกันครับ หาปูหาปลาตึกแหได้เบิดครับพี่น้อง
แซ่บ
หากินได้ซุอย่างซุแนว กินบ่ได้อย่างเดียวคือการมีเมียน้อยครับ มีบ่ได้
เบิ่งค่ะเบิ่ง แซ่บค่ะใส่ตอนบักหุ่งลงไปนำ หอยนางรมก็แซ่บค่ะ อันนี้ปูเอาอีกบ่ปู ปูแซ่บ
โอ้ยตัวแบบใหญ่พี่น้องเอ้ย
ปูเด้งกุ้งเด้งสมหัก หอยก็สด มีแต่แนวสดๆ
บ่สดแต่ผู้บ่าวหมอลำนี่พี่น้องเอ้ย
เนาะ <coughs> ส่วนน้ำนี้จะค่ำ แซ่บๆสวงๆ
แซ่บได้ดูดนิ้วพุ่นเด้พี่น้องแนวนี้
แซ่บค่ะ
ยามข้อยไปลำคือบ่มีไผตำกินแนวนี้วะ เจ้าภาพมื้อหน้าจ้างหมอลำตำแนวนี้ให้กินแหน่เด้อ
เจ้าภาพว่าหมอลำก็แบ่งค่าโต๊ะมาเด้อว่าซั่นป้าไปซื้อเครื่องมาตำให้ เจ้าภาพว่า แม่นบ่พี่น้อง มาเลยจ้า มาแซ่บๆนำกันค่ะ แซ่บ
แซ่บดูดนิ้ว
ดูดนิ้วอีหลีค่ะ เริ่มอิ่มแล้วเด้ล่ะพี่น้อง เพราะว่ามันสิเบิดแล้วแม่นบ่ มันก็เลยเริ่มอิ่มเนาะ กุ้งเด้งๆ
เดี๋ยวมื้อหน้าเปิดเพลงสู่ฟังพี่น้อง กินพร้อมลำพร้อม เปิดเพลงฟังพร้อม จ้างเลยพี่น้องอยากฟังวงใดจ้างมา สิจ้างมาให้ฟัง เสียงอีสานบ่สิจ้างมาให้ นี่กินเป็นปุ่มเป็นปุ่มแนว
เฮ็ดบาปผู้เพิ่น หิวเนาะ ขอโทษขออภัยด้วยค่ะคันมื้อนี้ลงคลิปเดึกคลิปค่ำ คลิปเดึก ไผมาเบิ่งยามเดึก ติดเคอร์ฟิวไปกินบ่ได้ ตำกินอยู่อ่ะ ตำกินเลยค่ะ ซื้อขนมจีนอบแห้งไปไว้ อยากยามใด ลวก
บ่าวหมอลำคืออิ่มนะพี่น้อง
อิ่มแล้วบ่ อิ่มคือกันเด้อ เอาเหลือกุ้งตัวหนึ่งกินให้มันเบิดมันสิบาป
ว้าย พี่น้องเบิ่งน้ำยี่ห้อนี่พี่น้อง มันคือเป็นตาโยกดีแท้นี่ น้ำยี่ห้อ PR พุ่นเด้นี่
แซ่บ แซ่บๆค่ะ เอาเหลือตัวหนึ่งอ่ะ กินเบิด
ไปเลยพี่น้องบ๊ายบาย
กินให้มันเบิด
บ่าวหมอลำอิ่มแล้วเด้อ พ้อกันคลิปหน้าครับ
นี่ค่ะเบิดละจ้าเบิดแล้วเหลือแต่น้ำกับตอนบักพริกบักเขือ เบิดละจ้าฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะมื้อนี้สาวอีสานกับบ่าวหมอลำ ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ